จ่ายเงินค่าเช่าเอาไปจ่ายตังค์จ่ายตังค์เอ้าจะจ่ายตังค์ไปไหนอ่ะจะจ่ายตังค่าเช่าอ่ะน้องเฟย์ <laughs> เจจี้ไปไหนผมดูทุกคลิป <laughs> ตัวปลอมไรไม่ใช่ <laughs> จะมาเช่าโรงแรมเนี่ยเจจี้ก็ไม่ให้เช่าตลาดเนี่ยผมจะมาเช่าโรงแรมอยู่แล้วผมจะไปขายของอยู่ตลาดเจจี้เนี่ยเจจี้อยู่ไหนอ่ะผมจะมาเช่าที่ขายของที่ตลาดเนี่ยเราจะมาเช่าพื้นที่ขายของนะท่านผู้ชมผมจะขายเป็นขายปืนนะท่านผู้ชมเห็นไหมผมเอาปืนมาวางนะตอนนี้แล้วก็ถ้าไม่ให้ผมร้องไห้ไม่ให้ผมเช่า ไม่ให้ผมเช่าโรงแรมผมร้องไห้แล้ว <laughs> สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Brookhaven RP นะครับผม วันนี้ผมจะพามาทำอะไรกันเลยพอดีผมเจอคนไทยในแบบนี้เห็นปะเขากำลังคุยเรื่องซื้อขายกันอยู่วันนี้ผมจะพามาเป็นนักธุรกิจนะครับผมในการซื้อของอะไรต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเช่าการซื้อของต่างๆโอเคนะฝากกดไลค์ให้ถึง500ไลค์ได้ไหมครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมโอเค การเป็นนักธุรกิจของเรามันจะรอดหรือเปล่านะครับผมวันนี้เฮ้ยอันนี้ใครวะสวัสดีครับฮันเน่คุณน่ารักมาก <laughs> อะไรเนี่ยเขาทำอะไรเราเนี่ยเฮ้ยผู้หญิงให้เราขี่หลังงั้นเหรอผมหนักเกือบ100กิโลแล้วเธอยกได้ไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาซื้ออะไรกันวะเดี๋ยวเราจะไป ตลาดนะติดต่อเจนี่ เจจี้เจ้าของตลาด เช่าร้านค้าถูกๆนะท่านผู้ชมนะเขา เปิดร้านไว้อันนี้อะไรสระว่ายน้ำอาหารเช้าเว้ยอันนี้จะเป็นโรงแรมสวีทคลีนนะท่านผู้ชม แล้วก็มีด้านนี้จะมีอะไรวะ จะมีปล่อยเช่านะท่านผู้ชมนะปล่อยเช่าอะไรเนี่ยติดต่อโทรดูแลกลางวัน <laughs> แล้วมาอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวไปหาเย็ดเคมาท่านผู้ชมเขามีตลาดนะด้านนี้นะสวัสดีครับผมขอคำคมหน่อย คำก็คมงงตั้งนานเขาบอกเขาขอคำคม <laughs> คำก็คมงงตั้งนาน <laughs> เขาตัวปลอมเขาเรียนแบบ <laughs> FC นี่ toner nine ตัวปลอมไม่ตายเถอะ ผิดคนไม่ใช่โหอันนี้เราเป็นนักธุรกิจเราจะมาติดต่อซื้อของเจจี้อยู่ไหนอ่ะ เจจี้เราต้องหาเจจี้ท่านผู้ชม <laughs> เจจี้ ผมติดต่อเช่าพื้นที่ขายของเอาไปไหนอ่ะเจจี้ไม่คุยกับผมอ่ะเจจี้ ไปไหนวะ <laughs> เจจี้ไปไหนผมดูทุกคลิป <laughs> ตัวปลอมไรไม่ใช่ จริงๆตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริงเจจี้เราต้องติดต่อหาเจจี้ดีเจจี้อยู่ไหนอ่ะผมจะมาเช่าที่ขายของที่ตลาดเนี่ย ขอห้องแพงๆหน่อยหนึ่งห้อง เราจะมาเช่าโรงแรมนะท่านผู้ชม ขอห้องแพงๆหน่อยหนึ่งห้อง สวัสดีน้องอะไรน้องเฟย์เหรอ น้องเฟย์ขอห้องแพงๆหนึ่งห้อง ใครจะเช่า ผมซื้อเลย <laughs> ผมไม่เช่าผมจะซื้อเลย นี่เราจะมาเจรจาการเช่าที่ เราเป็นนักธุรกิจ เฟย์ชอบเติมพรีเมียม อ้าวเขาไปไหนแล้ว อ้าวไม่คุยเลยเหรอ จะมาเช่าโรงแรมเนี่ย เจจี้ก็ไม่ให้เช่าตลาดเนี่ย ผมจะมาเช่าโรงแรมอยู่ แล้วผมจะไปขายของอยู่ตลาดเจจี้เนี่ย เอาเพื่อนกูหายไปไหนแล้วอะไรวะ สวัสดีครับเจ๊เอาเจ๊ไปไหนอ่ะเจ๊ เจ๊มานี่ดิหาลูกค้าไม่ใช่เหรอขอเช่าที่หน่อยครับ เอ้ย มาดิ ขอเช่าที่เลยเจ๊จี้ ผมจะเช่าตรงไหนได้บ้างเอาเจ๊ไปไหนอ่ะเจ๊กระโดดกำแพงหนีผมมาท่านผู้ชม เจ๊จี้ไม่คุยกับผมเลย เจ๊ไปไหนอ่ะเราจะมาเช่าพื้นที่ขายของนะท่านผู้ชม ผมจะขายเป็นขายปืนนะท่านผู้ชมเห็นไหมผมเอาปืนมาวางนะตอนนี้แล้วก็จะเป็น <laughs> เป็นไง เราจะไลฟ์สดขายปืนนะท่านผู้ชม นี่เห็นป่ะเรามีกล้องด้วยนะตอนนี้เราก็มี อะไรวะ นี่ผมจะติดตั้งกรงด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> กันไว้เลยนี่ ผมได้เช่าที่ เจจี้แล้วนะท่านผู้ชมนี่ <laughs> กูตั้งอะไรวะเนี่ยมั่วไปหมดเลยแล้วไอ้นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> มาหมุนอะไร เอ้าเจจี้ผมเช่าแล้วนะเจจี้ผมไม่ได้มาปล้นนะเอาเจจี้ล็อกบ้านนี้ผมทำไมอะเจจี้ เจจี้ไปไหนอะผมจะจ่ายตังค่าเช่าแผงอะเจจี้มานี่ก่อนเจไปไหนละอะเจไปไหน ผมจะจ่ายเงินค่าเช่าแผงนะท่านผู้ชมนะเจเอาเงินไปเจผมเช่าที่ขายปืนผมแล้ว ผมตั้งบูธไว้ด้านนู้นเจเห็นปะ เจเอาเงินไปซะ เจเอาเงินไปดิค่าเช่าไงค่าเช่า ค่าเช่าเจไม่เอาอ่ะโอเคเจเอาเงินกับเราหรือเปล่า เอาเรียบร้อยนะโอเคครับเจนะ นี่นะครับผมได้เช่าพื้นที่เจขายปืนนะท่านผู้ชมนะแล้วผมก็ จะตั้งแผงตลาดผมไว้ตรงนี้นะ แล้วเราก็จะมาหาน้องเฟย์นะครับผมนะขอห้องแพงๆหน่อยครับนี่ผมขอรอบสองแล้วนะท่านผู้ชมนะ ผมจะได้เช่าหรือเปล่าโรงแรมเพราะว่าตอนนี้ผมได้ที่กับเจจี้ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะผมจะมาเช่าโรงแรมกับน้องเฟย์นะท่านผู้ชมน้องเฟย์ชอบเติมพรีเมียม <laughs> เอ้าน้องเฟย์จะเปลี่ยนโรงแรมกันเหรอผมจะมาเช่าก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนดิผมชอบห้องนี้มันสวยดีถ้าไม่ให้ผมร้องไห้ไม่ให้ผมเช่าไม่ให้ผมเช่าโรงแรมผมร้องไห้แล้ว <laughs> แฮ่ แฮ่แฮ่เฮ้ยน้องเฟย์เปลี่ยนบ้านใหม่ เราจะได้เช่าบ้านสุดหรูแล้วท่านผู้ชม อุ้ยบ้านน้องเฟย์โคตรสวยเลย โอเคเราจะจ่ายเงินค่าเช่านะ จ่ายเงินค่าเช่าเอาไปจ่ายตังค์จ่ายตังค์เอ้าจะจ่ายตังค์ไปไหนอ่ะจะจ่ายตังค่าเช่าอ่ะน้องเฟย์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ จ่ายตังค่าเช่าไงจ่ายตังค่าเช่าไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะจ่ายตังค่าเช่าอ่ะน้องเฟย์ผมมาเช่าโรงแรมแล้วเนี่ย โอเคน้องเฟย์เขาเอาเงินกับเราแล้วเรียบร้อย <laughs> แล้วก็ได้เช่าโรงแรมน้องเฟย์นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ขอพักอาบน้ำก่อนได้ปะ <laughs> มาท่านผู้ชมแล้วก็มาดูตลาดเราต่อนะเจจี้เรา เฮ้ยเจจี้มีแมวขี่หัวด้วยเออ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้เขาอุ้มกันไปไหนเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยเขาอุ้มกันไปไหนเนี่ยอันนี้เจ้าของตลาดเนี่ยอันนี้ตลาดไหนเนี่ยคนนี้ เอ้ย ลักพาตัวคนไปไหนเนี่ยไม่นะ ไม่ เฮ้ยเจ๊เขาบอกว่าตลาดจะปิดแล้วท่านผู้ชมเจ๊เขาบอกตลาดจะปิดแล้วท่านผู้ชมเราก็ต้องไปเก็บร้านเราเหรอ ไม่เก็บผมขอของไว้นั่นได้ป่ะเจ๊ฮะผมขอของไว้ได้ป่ะผมขี้เกียจเก็บแล้วกูมาขำอะไรวะเนี่ยตายเถอะ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้8 โมงเช้าเอาเจ๊ เจ๊ปิดตลาดแล้วโอเคผมไม่มีปัญหาหรอกตอนนี้ผมก็ขอเข้า ห้องนอนผมนะท่านผู้ชมที่ผมเช่าน้องเฟย์ไว้อะน้องเฟย์ จะนอนแล้วโอเคผมมานอนเอ้ย น้องเฟย์นอนนี่เหรอ ซื้อ โอเค อยู่เฉยก็มาซื้อ เอาไปไหนอ่ะน้องอาชาไปไหนอ่ะน้องอาชาน้องอาชาสวัสดีเอาน้องอาชาขอเช่าที่หน่อยเอาลุกแล้วเหรอ ขอเช่าที่หน่อย เอานอนกันหมดเลยเหรอ เอาอยู่เฉยด่ากันละอะไรวะ เอ็งด่ากันทำไมเนี่ยใจเย็นๆนะด่าก่อนได้เปรียบจัดไป <laughs> กูยั่วยุให้คนด่ากันอีกแล้ว <laughs> ขอเช่าห้องหน่อยเจ๊ เจ๊ โอเค <laughs> เขาตอบโอเค ขอนอนนี่เลยได้ปะเดือนละ1,500ผมให้15,000ไปเลยเจ๊เอาไป15,000เลย ผมให้15,000เลยค่าเช่าห้องนะ เอาเงินไปดี เอาไปดีเงินเนี่ยไม่เอากันนะเนี่ยผมจ่ายก่อนเลยค่ามัดจำเอาค่ามัดจำไปก่อนนะ เอาไปดี โอเคเจ๊เอาตังค์แล้วโอเคแล้วก็เช่าห้องนะครับผมเช่าห้องเจ๊นะเราจะมาปล้นตู้เซฟ <laughs> ไม่ปล้นล้อเล่นให้อะไรเนี่ยแมวดูดฝุ่นท่านผู้ชม แมวดูดฝุ่น แมวเจ๊ <laughs> จะไปแมวชื่อจูจู น้องจูจู เป็นแมวที่ฉลาดมากดูดิถูพื้นด้วยท่านผู้ชมเย็ดเข้เขาเคลียร์ตลาดพร้อมจะเปิดในตอนเช้าแล้ว ตอนนี้เราไม่หลับไม่นอนกันนะ <laughs> จูจูอยู่นิ่งๆไอ้แมวอยู่นิ่งๆไอ้แมว แมวน้อย จูจู อู้นี่บ้านใครวะเนี่ยกูสร้างบ้านแล้วอะไรวะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอุ้มผมเนี่ย เฮ้ยจะอุ้มไปไหนเจ๊เจ๊จะอุ้มผมไปไหน ผมก็ไปไม่ได้ เขาถามเข้าห้องไหมเข้าด้วย ขอเข้าห้องด้วยหน่อยครับผมเขาไปไหนกันหมดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล